แล้วกูอยู่หลังสุดไง กูเดินเดินสักพัก ได้ยินแก๊กแก๊กเคลียร์ด้านหลังกูกูหันไปอีกที <laughs> มีคน noclip อะแบบไอ้นี่กำแพงใช่ไหม ไอ้เหี้ยแม่ง noclip ทะลุกำแพงไปเลยปุ๊บ คือจะเล่าต่อจาก EP ที่ 7 ก็คือ หลังกลับจากสวนน้ำ พวกอาจารย์เขาก็พาไปที่พักที่โรงแรมในสงขลา ที่ตรงเนี้ยมันจะแบบ low class กว่าไอ้รีสอร์ทข้างก่อนอะรีสอร์ทข้างก่อนคือแบบ หรูเยี่ยๆแต่อันนี้ก็คือต่ำลงมาหน่อย แต่ก็พออยู่ได้แหละ พอไปถึงที่โรงแรมเขาก็พาไปขึ้นลิฟต์ไปหาห้องอะไรเงี้ย คือห้องแม่งเยอะมากเว้ยเป็นแถวอะแถวยาวเลย ก็หาห้อง แต่ว่าทางเดินอะแม่งแคบเว้ยทางเดินแคบ แต่ว่ามันยาวแค่นั้นแหละ กูก็หาห้องปุ๊บ หาห้องเจอก็เข้าปกติไปตั้งของ เขาก็นัดประมาณ ทุ่มสองทุ่มอะประมาณนั้นอะไป big c big c อยู่ใกล้ๆเองเดินไม่กี่ก้าวเองก็ถึงละ ใกล้กับโรงแรมอะ เดินไป big c ปุ๊บ ก็ ครูก็นัดประมาณ กี่ทุ่มวะน่าจะ3-4 ทุ่มอะประมาณนั้นอะแบบให้มารวมตัวกันอะเมื่อซื้อเสร็จแล้ว ก็เขาก็ปล่อยตามอัธยาศัยเลย กูกับเพื่อนก็จับกลุ่มกันอะไปเลือกของอะไรเงี้ย คือ เดิน big c กับเพื่อนครั้งแรกอะปกติก็ไปกับพ่อแม่ไงไอ้เหี้ยเนี่ยกูไม่รู้จะซื้ออะไรไง กูก็เอ๊ะไอ้นั้นน่าใช้กูก็ซื้อ ไอ้เหี้ยนี่ก็น่าใช้กูก็ซื้อ ทั้งที่แบบ มันบางทีมันไม่จำเป็นอะมีอยู่อย่างหนึ่งกูจำได้ ไส้แม็ก <laughs> กูซื้อน้ำเฮียมันไส้แม็ก คือแบบ แทบไม่ได้ใช่อะไส้แม็กอะแต่กูก็ซื้อนะ กูซื้อหมดเสร็จทีนี้ก็พาไปแคชเชียร์ไปจ่ายตังค์กูเพื่อนพวกกูก็ตั้งของอะไรเสร็จปุ๊บ กูควักกระเป๋าตังค์ กูก็เปิดดูกระเป๋าตังค์อะไอ้เหี้ย <laughs> ตังค์ไม่ครบ <laughs> กูซื้อของเกิน ทีนี้เพื่อนกูก็เอาไอ้นั้นออกช่วยออกตังค์ให้อะ พอมันจะช่วยออกตังค์ปุ๊บมันล้วงกระเป๋าหากระเป๋าไม่เจอ ไอ้เหี้ยมันทำกระเป๋าตก
อ่า
แล้วก็กูอ่ะก็ช่วยเฝ้าของที่แคชเชียร์ไงส่วนอีกเพื่อนอีก2คนที่เหลือก็ ช่วยกันไปตามหากระเป๋าไง พอมันกลับมาปุ๊บแม่งเล่าให้กูเลยแบบ เฮ้ยแม่งตะเกีย เกือบมีคนจะเก็บกระเป๋ามาแล้ว พอเพื่อนกูไปเก็บกระเป๋าปุ๊บไอ้เหี้ยนั่นมองหน้าเหี้ยอะไรวะ <laughs> แบบมันจะขโมยนั่นแหละ พอไปนั้นจ่ายตังค์เสร็จปุ๊บ เขาก็ช่วยจ่ายตังค์คือ ก็เคลียร์ไปตรงนั้นอ่ะไม่มีอะไร แล้วก็ ตรงพอถึงตอนนั้นอ่ะจ่ายตังค์เสร็จปุ๊บก็ถึงเวลาที่ให้เขารวมตัวกันแล้ว กูก็ไปรวมตัวที่ชั้นล่างอ่ะตรงหน้า big c ก็ ไม่มีอะไรนะปกติเขาก็ อันนั้นให้นักเรียนอ่ะไป เข้าห้องตัวเองได้ละ เดินเดินเดินไปกันเองอ่ะอาจารย์ก็ตามหลังมา ก็พอเข้าโรงแรมปุ๊บเขาก็ ให้เข้าแต่ละห้องเองอ่ะเขาไม่ไปส่งละเพราะว่าอาจารย์ก็จะไปนอนละ กูก็จับกลุ่มนั่นอ่ะกับเพื่อนกูไอ้3คนนั่นอ่ะ กูแล้วก็เพื่อนกูอีก2คน กูกลุ่มเดิมของกูแหละก็ไปที่ห้องเดี๋ยวทีนี้ กูอยู่หลังสุดไงทางเดินมึงจำทางเดินได้ไหมทางเดินแคบแต่ว่ามันยาว แล้วกูอยู่หลังสุดไง กูเดินเดินสักพัก ได้ยินแก๊กแก๊กเคลียร์ด้านหลังกูหันไปอีกที <laughs> มีคนโนคลิปอะแบบไอ้นี่กำแพงใช่ไหม ไอ้ใช่แม่งโนคลิปทะลุกำแพงไปเลยปุ๊บ <laughs> ตัวเป็นเด็กเว้ย แม่งโนคลิปทะลุกำแพงไปเลยอะ แต่ทีนี้ไอ้เหี้ยเพื่อน หนีเร็ว <laughs> ให้รีบเข้าห้องอ่ะ ทีนี้กูก็เล่าให้เพื่อนอ่ะก็ว่าอย่าไปคิดมาก กูก็โอเคกูก็นอนไปงั้น รู้สึกมีกลิ่นในห้องนั่นอ่ะที่ห้องกูอยู่มีกลิ่นบุหรี่นิดนึงอ่ะน่าจะคนเก่าแหละสูบทิ้งไว้แต่นิดเดียวเองอ่ะพอตื่นเช้ามาปุ๊บ กูก็ไม่อยากจะจำเรื่องเมื่อคืนละลืมไป กำหนดการวันนี้อันแรกก็คือขากลับละ ที่แรกที่เราจะพาไปตอนขากลับคือ โลตัสรู้สึก พาไปโลตัสกูก็เข้าโลตัสไปซื้อขนมอะไรคราวนี้กูซื้อขนม ซื้อนิดๆหน่อยๆพอซื้อเสร็จปุ๊บก็กลับมาขึ้นรถ เสร็จปุ๊บ ไอ้เพื่อนที่อยู่กลุ่มกูอะที่จับกลุ่มกันอะตอนไป big c อะ แม่งอยู่หลังรถไงแล้วกูอยู่หน้ารถ มันก็คุยกับเพื่อนมันอีกคนอะที่กูไม่แบบไม่สนิทเท่าไหร่อะ มันคุยกันแบบมันซุบซิบกันนะว่าไอ้เชี่ยมึงรู้ไหมอาลีฟอะ แม่ง ขโมยตังกู <laughs> มันไอ้นั่นอะตังไม่พอแล้วมันก็เอาตังกูไปซื้อไง ทีนี้เอ้า มึงออกตัวช่วยกูไม่ใช่เหรอ แล้วไอ้เพื่อนที่กูไม่ได้สนิทแม่งตะโกนทั้งรถเลยเฮ้ยอาลีฟแม่งตังไม่พอแม่งเอาตังเพื่อนกู <laughs> เอ้า
อ้าว
กูเป็นคนร้ายซะงั้น กูก็ทำหน้านิ่งไม่ได้คิดมากเหมือนไม่ได้ยินอ่ะคนทั้งรถก็แบบไม่ได้สนใจอะไรเหมือนแบบไอ้เฮียนมันแม่งก็พูดแบบ เสียงดังโหวเวไวๆปกติอยู่แล้วคนก็ไม่ได้สนใจอะไร ก็ ก็ปล่อยผ่านไป กำหนดการอีกที่หนึ่งที่เขาจะพาไปคือ เหมือนเป็นศูนย์การค้าอะไรสักอย่างอ่ะของน่าจะเป็นของพื้นบ้านนะของพื้นบ้านพวกมึงอ่ะ แต่แบบของเยอะมากเลยเป็น มีแบบของแปลกๆอ่ะ แล้วกูลงรถไปเดินดูอ่ะ ตอนนั้นกูจำได้กูใส่แจ็คเก็ตมั้งเสื้อกันหนาวแจ็คเก็ตสีเหลืองใส่แบบ คลุมอ่ะคลุมตัวไป แล้วก็มันก็มีกระเป๋าไงด้านล่างอ่ะจำไว้ดีนะมีกระเป๋าด้านล่าง กูก็เดินเดินก็ แบบไปโซนของที่แบบของจิปาถะเล็กๆเล็กๆอ่ะของเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย กูก็เดินปุ๊บเดินเดินเดินสักพักอ่ะแม่งได้ยินเสียงปี๊ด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 กูก็ตกใจอ่ะ พนักงานที่อยู่แบบ น่าจะเป็นคนที่ขายของโซนแถวๆนั้นอ่ะแม่งก็แบบ มาหากูอ่ะ คือตอนนั้นอ่ะกูเอามือล้วงแจ็คเก็ตกระเป๋าอยู่ไง แล้วเขาก็น่าจะนึกว่าแบบ ไอ้เหี้ยน่าจะมีของที่แบบโดนขโมยอ่ะแล้วมันก็ได้ยินเสียงปี๊บปี๊บแล้วมือกูล้วงแจ็คเก็ตอยู่ไงไอ้เหี้ยแม่งสงสัยกู เอ้ยน้องน้องเอากระเป๋าออกมาเอ้ยเอามือออกมาหน่อยกูเฉย หน้าแตกไอ้เหี้ยกูไม่ได้กูแค่แบบสวมมือไปเฉยๆอ่ะไม่ได้ขโมยทีแม่งก็ขอโทษครับ กูก็ ก็หมดเวลาแล้วที่แบบไปเยี่ยมไปเดินอะไรเงี้ยก็พาไปขึ้นรถต่อ ทีนี้ก็น่าจะ ขากลับแล้วแหละคือตอนแรกอ่ะก่อนที่จะขึ้นรถไอ้ตรงศูนย์การค้าอาจารย์ก็ถามนักเรียนคนไหนอ่ะ ที่จะลงระหว่างทางอ่ะระหว่างทางไปโรงเรียนเพราะว่าบางทีบางคนอ่ะบ้านมันอยู่ระหว่างทางไงขากลับจะได้ไม่ต้องไปที่โรงเรียนแล้วก็กลับมาบ้านใหม่อย่าเสียเวลา มันก็มี หนึ่งคู่รู้สึกเพื่อนกู มันอยู่โคสิตบ้านกูอยู่บ้านอยู่โคสิตแต่กูก็แบบไม่ได้สนใจอ่ะเพราะว่าแบบ โกลาหลไงตอนนั้น คนมันเยอะกูก็จะรีบขึ้นรถกูก็ไม่ได้สนใจตอนนั้น พอ รถไปสักพักอ่ะ ไปส่งเพื่อนกูเสร็จแล้วอ่ะระหว่างทาง รถก็ไปเรื่อยๆต่อ กูก็บอกอาจารย์ อาจารย์อยู่ข้างๆก็อาจารย์ ผมก็กลับก่อนได้ไหมครับ เอ้าแล้วทำไมเธอไม่บอกอ่ะก่อนที่จะขึ้นรถครั้งสุดท้ายอ่ะ เอ้าผมไม่รู้ <laughs> ก็คือ กูผิดเองตอนนั้นอ่ะ เพราะว่า สาเหตุที่เขาให้บอกก่อนอ่ะเพราะว่ากระเป๋าอ่ะตอนที่จะโหลดเข้ารถอ่ะจะได้แบบอยู่ข้างนอกสุดอ่ะ อยู่ข้างนอกสุดมันจะได้หยิบง่ายไง เพราะว่าจริงๆกระเป๋ากูอ่ะแม่งอยู่ในสุดเลยแล้วกว่าจะเอาออกเสร็จแม่งก็แบบช้าเสียเวลา กูก็จำใจไปที่โรงเรียนก็ได้ ก็พ่อกูก็มารับตอนนั้น ก็กลับประมาณ 5:50 อ่ะกูก็รีบกลับบ้านแล้วก็จบแค่นี้แหละ